สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Extra Channel นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็จะเป็นทริคสั้นๆง่ายๆนะครับในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของรีโมทรถ Mitsubishi Triton นะครับสำหรับใครที่เป็นกุญแจตัวเดิมอยู่นะครับลักษณะก็จะเป็นกุญแจแบบนี้นะครับตัวนี้จะเป็นกุญแจที่ติดมากับรถรีโมทจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็เวลาเราแกะนะเราก็ไขน็อตตัวนี้ออกนะครับแล้วก็สามารถที่จะดึงเอาตัวรีโมทออกมาได้ตัวรีโมทจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับทีนี้ของผมเองเนี่ยก็ได้แปลงไปแล้วนะผมมาแปลงเป็นตัวรีโมทกุญแจแบบนี้นะครับของไททันเนี่ยนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้ก็ใครที่อยากแปลงนะครับก็ลองไปหาซื้อดูสั่งได้ทาง Shopee Lazada แล้วแต่แอปเลยนะครับมีขายอยู่นะครับทีนี้เรามาดูกันว่าพอหลังจากที่เราแกะออกมาแล้วนะครับตัวรีโมทจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับซึ่งตัวรีโมทก็หลักการง่ายๆครับไม่ได้ติดอะไรเลยไม่ได้มีน็อตอะไรอยู่ข้างในนะครับเพียงแค่เรางัดแบบนี้นะครับงัดตัวนี้ออกมานะครับพองัดออกมาแล้วนะครับเราก็เปิดฝาออกมาได้เลยนะครับวิธีการงัดก็ใช้เป็นไขควงหัวแบนเล็กๆแบบนี้นะครับงัดได้เลยทีนี้ตัวแบตเตอรี่ถ่านของรีโมท Mitsubishi Triton นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นเบอร์นี้นะครับอันนี้เนื่องจากว่าผมเปลี่ยนไปแล้วนะฮะก็เอามาให้ดูว่ามันเป็นเบอร์ตัวนี้นะครับ cr1616 3ม้วนแบบนี้อันนี้ก็อยู่ที่เราว่าเราไปเลือกซื้อจะเป็นยี่ห้อไหนมาก็ได้นะครับแต่ว่าขอให้เป็นของแท้นะเนื่องจากว่าตัวของแท้เนี่ยประจุไฟอะไรต่างๆมันก็จะสามารถใช้งานได้ยาวนานกว่านะครับก็จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยนะครับอย่างของผมเนี่ยเปลี่ยนตัวนี้ไปนี่ผมก็ใช้ลืมเลยนะน่าจะ 2-3 ปีได้ผมใช้เป็นตัวนี้อยู่นะครับ Maxell cr1616 ตัวนี้นะครับพอเราแกะออกมาแล้วนะครับเราก็งัดแบตตัวนี้ออกนะครับอันนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วนะอันเมื่อกี้ที่ให้ดูตัวอย่างเนี่ยเป็นแบตเก่านะครับอันนี้เป็นแบตใหม่ผมก็ใส่แบตใหม่เข้าไปนะครับจากนั้นเราก็กดให้เข้าล็อกเดิมครับนี่นะครับหน้าตาตัวล็อกจะเป็นแบบนี้เราก็ใส่เข้าไปในล็อกแล้วก็กดเข้าไปให้เข้าล็อกเดิมของมันนะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลยจากนั้นเราก็ปิดฝานะครับเพียงแค่นี้เองนะครับแค่นี้เองก็เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นการเปลี่ยนตัวแบตเตอรี่ของรีโมท Mitsubishi Triton นะครับหรือว่าไม่แน่ใจว่า Pajero ตัวรุ่นเก่าๆก็น่าจะใช่นะตัวหนึ่งนะครับจากนั้นเราก็นำกลับมาใส่ที่ตัวกุญแจเดิมของมันนะครับหรือว่าอย่างของผมก็เป็นตัวแปลงมาแล้วนะจะเป็นตัวนี้นะครับผมก็จะใส่กลับเข้าไปที่เดิมนะครับก็สำหรับของผมนะครับจะเป็นตัวรีโมทที่แปลงมาแล้วนะครับเป็นแบบสามารถพับเก็บตัวดอกกุญแจได้นะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเวลาแกะก็ต้องระวังสปริงตรงนี้เด้งออกด้วยนะครับไม่งั้นมันจะใส่ยากมากเลยนะครับพอเราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขันน็อตใส่เลยครับนี่เดี๋ยวผมเอาน็อตใส่ก่อนให้เรียบร้อยเนี่ยนะครับแค่นี้เองนะครับก็ถือว่าแน่นแล้วเรียบร้อยนะครับตัวดอกตรงนี้มันจะพับได้นะผมจะพับให้ดู ขึ้นแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมมันจะพับได้แบบนี้นะครับ ทำให้เวลาเราเก็บกุญแจในกระเป๋าอะไรเงี้ยตัวดอกกุญแจมันจะไม่แหลมออกมาทิ่มกระเป๋ากางเกงเรานะครับ ก็ใช้งานสะดวกดีนะครับ แล้วก็ ถ้าเราซื้อใน Shopee Lazada อะไรต่างๆนะครับ มันก็จะมีตราสัญลักษณ์มาให้ด้วยนะ Mitsubishi แบบนี้นะครับ นี่ผมใช้นานแล้วมันเลยลอกแล้วนะครับ แล้วก็แปะเข้าไปเหมือนเดิม เรียบร้อย นี่เลยนะครับ ตามนี้เลย แล้วก็เวลาใช้งานเราก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ ดอกมันก็จะเด้งออกแบบนี้ นี่เลยนะครับ เวลาพับเก็บก็ต้องกดตรงนี้ก่อน แล้วก็พับเก็บแบบนี้นะครับ เวลาใช้งานก็ กดเด้งออกแบบนี้นะครับ พอเราเปลี่ยนแบตเรียบร้อยแล้วครับ เราก็มาลองดูครับว่าเป็นไงครับ เวลาลองนะครับ แนะนำให้กดที่ปุ่มล็อกเป็นหลักนะ อย่าไปกด unlock นะ เพราะว่าบางทีรถเราอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้มาก แต่มันก็สัญญาณถึงนะครับ ก็ให้กดปุ่มล็อก ทดสอบเป็นหลัก หรือถ้าอยู่ใกล้ๆรถก็ไปลองเปิดปิดตัวรถได้เลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยของผมเนี่ยพอแบตใกล้หมดมันจะกดไม่ค่อยติดแล้วนะครับ ไม่ค่อยขึ้นแล้วนะ อันนี้กดปุ๊บขึ้นเลยนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ใครชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ